หมัด จริงจัง เจอ พ่อ ต่อยได้แค่นี้ <coughs> เอาละครับสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนเลยนะฮะในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox อีกแล้วเป็นคลิปที่สองแล้วนะสำหรับเกม Roblox ใครที่ไม่ได้ดูคลิปแรกเนี่ยก็สามารถกดไปที่บนตัว ไอ ตัวบนขวามือได้เลยและในวันนี้เราก็อยู่กันใน map Strongest Punch อะไรสักอย่างนะผมก็จำไม่ได้ละแต่ว่าที่จริงกันตอนแรกผมแต่งตัวมาเป็นไซตามะเลยเว้ยแต่ว่าพอเข้ามาในเกมเนี่ยไม่รู้ชุดไซตามะที่ผมแต่งตัวมาเนี่ยมันหายไปไหนเหลือแต่ผ้าคลุมแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นเองนะฮะนี่เห็นไหมและซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาทำการฝึกให้เป็นฮีโร่ให้เก่งเหมือนไซตามะและสิ่งที่ไซตามะเขาฝึกเนี่ยนะฮะก็จะมีการวิดพื้นหนึ่งร้อยครั้งซิทอัพหนึ่งร้อยครั้ง squat หนึ่งร้อยครั้งแล้วก็วิ่งสิบกิโลเมตรแต่ว่าถ้าเรามาอยู่ใน map นี้เนี่ยแล้วเราอยากจะเป็นฮีโร่เหมือนไซตามะเราไม่ต้องฝึกแบบนั้นครับสำหรับ map นี้เราแค่ฝึกต่อยอย่างเดียวใช่แล้วคุณผู้ชมเราก็ฝึกออกหมัดต่อยกำแพงเพียงเท่านี้ก็จะทำให้เราเก่งได้แล้วใน map นี้และเมื่อเราเก่งเราก็จะไปเป็นฮีโร่เพื่อที่กอบกู้โลกและนี่ก็คือท่าต่อยสำหรับการฝึกของเรานั่นเองจงดูซะให้เต็มตาการออกหมัดและท่วงท่าสุดเท่ของข้า ซึ่งเออมันเป็นการต่อยที่ที่คุณผู้ชมเห็นก็คือ <laughs> โคตรกากเดี๋ยวเราจะไปทำการต่อยกำแพงให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะครับว่าพลังในการต่อยของผมในตอนนี้เนี่ยมันรุนแรงขนาดไหนฮึโชโอ้โหรู้สึกว่ากำแพงก็เริ่มที่จะเป็นรูขึ้นมานิดนึงแล้วนะถ้าผมต่อยไปเรื่อยๆมันก็จะทะลุไปเรื่อยๆแล้วพลังของผมก็จะบวกเพิ่มไปเป็นเก้าสิบสี่ เก้าสิบหก เก้าสิบแปดแล้วก็โอ้โหเมื่อกี้เหมือนจะเก็บ gain power ขึ้นมาได้ด้วยนะโอ้แล้วถ้าเราไม่อยากต่อยเนี่ยเราสามารถวิ่งเก็บไอ้ลูกกลมๆนี้ได้ด้วยเหมือนกันเหรอว้าวแล้วเมื่อเราต่อยไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะฮะตอนนี้ rank ของเราเนี่ยก็ up แล้วเว้ยคุณผู้ชมเราสามารถไป world ที่สองได้แล้วเดี๋ยวลองไป world ที่สองกันเลยดีกว่า ป๊าบโอ้ world ที่สองมันช่างดูดูดีกว่า world แรกมากๆ world แรกเนี่ยมันจะเหมือนกันดารนิดหน่อยแต่ world นี้เนี่ยเหมือนจะมีธรรมชาติอันแสนงดงามอะนะเอาละเดี๋ยวเราจะมาลองต่อยกำแพง world ที่สองกันดีกว่านะฮะการที่เราจะเป็นฮีโร่ได้เนี่ยเราจะต้องต่อยกำแพงนี้ให้พังทลายด้วยหมัดเดียวจงปล่อยพลังแห่งการฝึกฝนออกมาซะฮึจู้เฮ้ยรู้สึกว่าท่าของเราเท่ขึ้นเว้ยคุณผู้ชมในการต่อยนี่ จอ จอท่าของเราดูเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นนะถ้าเทียบจาก world แรกเมื่อตะกี้แต่ว่าเราก็ยังต่อยกำแพงไอ้บ้าดีไม่เข้าเลยอย่างนั้นหรือเนี่ย อือหือ ได้หมัดละสิบ power สิบ power ต่อยเข้าไปเรื่อยๆ และตอนนี้ผมก็ทำการต่อยมาค่อนข้างลึกแล้วนะเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> โอ้โหเกือบจะหาทางออกไม่เจอเลยนะฮะว้าวเป็นโพรงลึกไปเลยดูเหมือนว่าผมจะต้องต่อยไอ้กำแพงบ้าดีจนกว่าพลังผมจะพันสองอะนะถ้าพลังหมัดผมถึงพันสองแล้วผมจะสามารถไป world ที่สามได้อื้อ และรู้สึกว่าการต่อยนี่มันช่างทรมานเหลือเกินการฝึกของฮีโร่มันช่างลำบากยากเย็นแสนเข็ญก่อนที่เราจะเป็นฮีโร่ได้เราจะต้องผ่านการฝึกฝนที่หนักหน่วงแบบนี้และเหมือนว่าตอนนี้พลังผมก็เกือบจะพันสองแล้วนะคุณผู้ชมแล้วหมัดของเราเหมือนจะมีไฟออกมาด้วยเวลาต่อยอะจอนี่มีการเผาไหม้เขาเรียกว่าติดสถานะเผาไหม้ยังไงล่ะคือหมัดละยี่สิบห้าและ up แล้วในที่สุดเราก็ไป world ที่สามได้แล้วงั้นเราก็ไปกันเลยสิครับ let's go โอ้ map world ที่สามเอาละมาลองต่อย map world ที่สามกันดีกว่ากับพลังหมัดพันสอง พันสองนะเว้ยทำไมต่อยเข้าแค่นี้เองโอ้โหกำแพงแทบจะไม่สะทบสะเทือนสะท้านสะทุ้งเอาละมันถึงเวลาที่เราจะใช้วิชาลับในการฝึกฝนฮีโร่ของเราให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นโดยการ gain power แบบ faster อัปเกรด multiplier to คูณสองโดยใช้หนึ่ง Robux อัปเกรด item success ถ้าเราต่อยไปจะได้หมัดที่โอ้หมัดบวกรอบละร้อยยี่ร้อยยี่ร้อยยี่แล้วถ้าเราเติมไปอีกล่ะคุณผู้ชมมันจะเป็นคูณเท่าไหร่สี่สิบเก้า Robux เมื่อกี้หมัดละร้อยยี่เมื่อเติมปุ๊บกลายเป็นหมัดละสามร้อยว้าวที่มันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและดูการพัฒนาการของผมที่สามารถต่อยกำแพงทะลุได้อย่างเรื่อยๆโดยไม่มีวันเหนื่อยสิมันช่างคุ้มค่ากับ Robux ที่เติมไปจริงๆเลยเขาเรียกว่าวิชาลับเพื่อความแข็งแกร่งยังไงล่ะเอ้ยโช rank up อีกแล้วคุณผู้ชมเราสามารถไป world สี่กันได้แล้วและรู้เหมือนว่าเมื่อเราเริ่มมา world สี่เนี่ยตัวของเราเนี่ยจะมีการพัฒนาที่เท่ขึ้นนะเห็นไหมครับคุณผู้ชมสายฟ้ารอบๆตัวที่ตอนแรกมันเป็นสีน้ำเงินตอนนี้มันได้กลายเป็นสีทองคล้ายๆเนี่ยว่าเราจะกลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าอะไรยังไงล่ะแล้วลองต่อย world นี้หน่อยสิโอ้โหเหมือน world เมื่อตะกี้เลยคือต่อยไม่เข้าเหมือนตอนเรามาแรกๆนะฮะแต่ว่าก็ยังถือว่าทำโพรงได้อยู่นี่ต่อยให้เป็นถ้ำ ต้องใช้พลังถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ถึงจะสามารถไป world ต่อไปได้อือหือเดี๋ยวลองไปลองดูกันดีกว่านะครับว่าเราสามารถเติมเพื่อซื้ออะไรได้อีกนะนอกจากหมัดตรงนี้แล้วเหมือนเขาจะมีเพชรหรือเปล่าให้เราซื้อเป็นสัตว์เลี้ยงอย่างนั้นเหรอแต่ว่าเหมือนเราเนี่ยยังไม่สามารถใช้เพชรได้นะคุณผู้ชมเราอาจจะต้องต่อยไปก่อนโดยการกดนี่ <laughs> คูณสิบไปเลยคุณผู้ชม เก้าสิบเก้า Robux จ่ายไปเลยฉันได้ไม่ใช่ฮีโร่กระจอกกระจอยต่อไปแล้วเพราะฉันเติม Robux มายังไงล่ะนี่โอ้โหก็ยังต่อยไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะคุณผู้ชมแต่ว่ารู้สึกว่าแต้มเนี่ยจะขึ้นไวมากๆเลยนะแป๊บเดียวจะสองแสนแล้วนะฮะเนี่ยว้าวว้าวว้าวตอนนี้ก็ rank up แล้วคุณผู้ชมโอ้มันช่างเป็นอะไรที่วิ่งเร็วมากๆตอนนี้ลำแสงผมกลายเป็นลำแสงสีเขียว world ที่ห้า ผ่าน world ที่ห้าแล้วแล้วเราก็มา world ที่หกกันเลยคุณผู้ชมว้าวแล้วเหมือน world ที่หกเนี่ยมันจะให้เป็นชุดของเราจะกลายเป็นสีขาวเว้ยแต่ละ world เนี่ยมีการพัฒนาเขาเรียกว่ามีการพัฒนาตัวเองของเรานะว้าวชอบเอฟเฟกต์ตอนกระโดดอย่างที่ กระโดดต่อยโคตรโหดกระโดดต่อยโอ้โหต่อยไม่เข้าเลย world นี้ผมได้หมัดบวกละสามแสนนะฮะเนี่ยหมัดที่สิบแปดล้านเยอะอีกหมัดหนึ่งเพื่อ rank up ขึ้นมาแล้วว้าวเหมือนเราจะกลายเป็นตัวสีฟ้าๆอย่างที่และตอนนี้เราก็มา map ที่เจ็ดแล้วแล้วเราก็เจอใครไม่รู้นะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมจะจะกลับไป map แรกมากเลยว่าตอนนี้เนี่ยความแข็งแกร่งระดับ map ที่เจ็ดจะสามารถต่อย map หนึ่งได้ทะลุทะลวงขนาดไหนเอาล่ะคุณผู้ชมเรา warp กลับ map หนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาจะขอลองต่อย map หนึ่งเลยนะว่ามันจะแรงขนาดไหนอะนะหมัดของฉันเอาละนะว่ามันจะถึงขั้นหมัดจริงจังได้เลยเฮ้ยโดนอะไรเนี่ย กำลังสาธยายถึงบรรยากาศกำลังจะต่อยเลยคุณผู้ชมโดนใครก็ไม่รู้นะครับจ้วงหน้าเข้าไปเมื่อตะกี้นี่ฉันเป็นฮีโร่นะเว้ยนี่แกทำกับฮีโร่ที่จะปกป้องโลกได้อย่างนี้เลยเหรอเอาละหมัดที่เกือบจะจริงจังฮือโอ้โหคุณผู้ชมก็มันก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะเท่าที่ผมคิดไว้เนี่ยคือกำแพงมันต้องหายไปทั้งทั้งแผงเอาเป็นว่าเราไปฝึกวิชากันต่อดีกว่านะที่ map ที่เจ็ด ว้าวนี่หมัดผมเลยเนี่ยไม่ไม่น่าใช่หมัดใครก็ไม่รู้มาต่อยทับผมเมื่อตะกี้หรือเปล่า ว้าวนี่ไงหมัดผมอีกแล้วไม่น่าใช่น่าจะเป็นหมัดของคนเมื่อตะกี้หมัดที่สองร้อยเจ็ดสิบล้าน rank up แล้วไป map ต่อไปกันเลยดีกว่าคุณผู้ชม map ที่แปดโอ้แล้วเหมือนตอนนี้ออร่าของผมเริ่มจะมีออร่าสีสีแดงขึ้นมาในรอบตัวว้าวโคตรเท่เลยเอาแล้วขอลองต่อยกำแพง map ที่แปดหน่อยสิ รู้สึกว่าถ้าต่อยมันเท่ขึ้นแต่ว่าโอ้โหการเป็นฮีโร่นี่มันช่างมีอุปสรรคมีมารผจญซะจริงๆเลยนะคุณผู้ชมการที่เราจะฝึกวิชาแบบเงียบสงบได้เนี่ยไม่มีทางเป็นไปได้มันเหมือนจะมีพวกมารผจญนะมาคอยที่จะทำร้ายเราตลอดเวลา อย่าให้ผมได้เก่งนะผมจะไปกระทืบคุณคืนบ้างรู้ไหมสาเหตุทำไมที่คุณยังต่อยไม่แรงถ้าต่อยไม่แรงแปลว่าเราเติม Robux มาไม่พอยังไงล่ะเพราะฉะนั้นแล้วขออีกสักทีเถอะวะให้มันคูณไปให้สุดๆเลยสิอีกสองร้อยเก้าสิบเก้า Robux จัดไปเลยครับคุณผู้ชมเพื่อคลิปนี้เลยนะเนี่ยไหนๆก็คูณมาขนาดนี้แล้วขอไปลองต่อยใหม่หน่อยสิ รู้สึกว่าหมัดนี้มันจะเจาะกำแพงง่ายขึ้นไปเยอะมากๆเลยฮะเพียงแค่เราเติม Robux เท่านั้นเอง โอ้ยแล้วเราโดนอะไรกระเด็นเข้าไปเลยโอเคครับคุณผู้ชม rank up พอดีเลยนะแล้วเราก็มา world ที่เก้าแล้วเฮ้ย world ที่เก้าเป็นตึกเฮ้ยน่ารักจังเลยแล้วดูพัฒนาการท่าต่อยของเรานั้นสิมีการหมุนตัวต่อยเพิ่มแรงเหวี่ยงแล้วก็ damage อย่างนั้นเหรอหมัดที่เจ็ดสิบล้านหมัดที่เจ็ดสิบล้านแล้วก็ rank up ครับคุณผู้ชมยาฮูยาฮูไป rank ต่อไป โอ้ร่างกายของเราเริ่มมีสีรุ้งมาประกอบฉากแล้วขอลองต่อยแบบนี้หน่อยเหอะโอ้โห ยี่สิบห้า บี หมัดละ ยี่สิบห้า บี แต่ว่าต่อยไม่เข้าเลยคุณผู้ชมโอ้ต่อยลำบากมากครับเบอร์ที่สิบถ้าต่อยเราเริ่มรุนแรงโอ้โหดูคนนี้เขาโชว์ power คุณจะมาขู่ผมอย่างนั้นเหรอว่าคุณเป็นฮีโร่คลาสที่เก่งกว่าผม ว้าวคุณผู้ชมโอ้มันเป็นอะไรที่เท่มากๆเอฟเฟกต์ดีแต่ว่าเหมือนจะ bug หรือเปล่าอะไรกันวะเนี่ยเอาละคุณผู้ชมแล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการกลับมาที่ map แรกและดูร่างกายของผมในตอนนี้สิมันช่างหล่อเท่มากๆดูออร่าที่ออกมาจากตัวผมซึ่งมันช่างน่าเกรงขามจริงๆและผมนั้นก็สามารถเลี้ยงสัตว์ได้แล้วด้วยนะฮะเดี๋ยวเราลองให้อาหารสัตว์ดูสิอ้าวให้ไม่ได้เขาบอกว่าโอบไม่พอที่จะให้อาหารสัตว์เลี้ยงอย่างนั้นเหรอโอเคครับไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเรามาดูหมัดตอนนี้กันดีกว่าหมัดหมัดสำหรับเบอร์สิบกว่าๆที่ผมได้ทำการไต่ขึ้นไปนะกว่าจะถึงความแรงระดับสามสิบเจ็ด บีหมัดจริงจังโอ้โห ว้าวหมัดเดียวต่อยทะลุเลยคุณผู้ชมทะลุทะลวงไปถึงสุดเลยสุดในสุดโอ้โห คนอยู่ map แรกจะต้องสรรเสริญผมอย่างแน่นอนเมื่อเห็นผมต่อยขนาดนี้รู้สึกถึงการเป็นฮีโร่ที่ โอ พี แต่เมื่อเรามาต่อยที่ map สิบเอ็ดคุณผู้ชมดูนี่ โอ้โหแล้วตอนนี้นะครับเรามาถึง world สิบสองแล้วเว้ยดูร่างกายของเราสิที่เปลี่ยนไปอย่างลิบลับว้าวก็เท่เลยร่างกายของฉันเดี๋ยวเรามาให้อาหารสัตว์เลี้ยงกันดีกว่าโอ้โหหลังจากที่ผมกด rank up ไปเรื่อยๆรู้เหมือนว่าสัตว์สัตว์ทุยดูเหมือนว่าสัตว์เลี้ยงของผมตอนนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาแล้วนะฮะมีแต่อ่ามีแต่คิ้วหรือเปล่าวะคิ้วหรือตาว่าน่าจะเป็นลูกตาของมันนะสีขาวๆซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดูไม่รู้เรื่องเลยว่ามันคือตัวอะไรเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มา map ที่สิบสามแล้วนะเอาล่ะแล้วเราก็ไปทำการต่อยกำแพงกันต่อ <laughs> ซึ่งเวลามันมา map ใหม่เดี๋ยวมันต่อยไม่เข้าเลยแต่ว่าถ้าต่อยของผมจะรู้สึกว่าจะแปลกขึ้นไปทุกทีทุกที เป็นการต่อยแบบใช้สองมือนะฮะแล้วก็ใช้ขาด้วยในการเตะผ่านมาสักพักใหญ่ๆเลยแหละคุณผู้ชมตอนนี้นะครับผมก็มาถึงเบอร์ที่สิบหกแล้วแล้วดูร่างกายของผมตอนนี้สิผ้าคลุมสีทองกับมือที่เป็นออร่าสีฟ้าแล้วก็สัตว์เลี้ยงสีแดงสามตัวสุดเท่หลังจากที่ผมต่อยมาพักใหญ่ๆเลยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมรู้สึกว่า map สิบหกเนี่ยสุดๆไปเลยว่ะมันต่อยไม่เหมือน map อื่นคือ map อื่นเนี่ยผมจะต่อยอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม นาทีแล้วผมก็จะต่อยเข้าไปทะลุข้างในได้เว้ยแต่ว่า map นี้เนี่ยผมต่อยมาเกือบห้านาทีแล้วยังต่อยไม่เข้าเลยฮะเป็น map ที่ต่อยโคตรยากเลย map สิบหกเนี่ยเอาละคุณผู้ชมผมเล่นเกมนี้เนี่ยมาเกือบจะหนึ่งชั่วโมงแล้วนะเดี๋ยวผมก็จะค้างไว้ที่ map สิบหกดีกว่าเพราะมันเล่นลำบากมากใน map สิบหกและตอนนี้นะครับเราก็กลับมาที่ world บ้านเกิดของเราก็คือ world ที่หนึ่งคุณผู้ชมจำได้ไหมตอนแรกที่เราต่อยอ่ะมันช่างกากซะเหลือเกินแต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมดูดีนะผมจะยืนตรงนี้และจะต่อยกำแพงตรงนั้นตรงหน้าคุณผู้ชมเลยนี่แหละหมัดจริงจังของจริงจงดูซะหมัดจริงจังโย่ เห็นไหมคุณผู้ชมต่อยที่หายไปหมดเลยมันช่างเป็นหมัดที่รุนแรงซะเหลือเกินถ้าใครมาฟาร์มต่อยต่อยเนี่ยอาจจะโดนผมต่อยตายเลยก็ได้นะ อย่างเช่นคนนั้น <laughs> รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโคตรเก่งเลยโคตรโหดโหดเป็นบ้าเอ้ยอะไรกันเนี่ยหยอตายซะเจ้าพวกสัตว์ประหลาดฮีโร่โปเต้มาแวว โอ้โห เอาอยู่ดีๆผมก็วูบผมไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรเอาละครับคุณผู้ชมแล้วเหมือนตอนนี้เนี่ยท้องฟ้าจะวิปริตแปรปรวนแล้วล่ะนะเดี๋ยวผมเนี่ยก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนละจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เล่นมาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าทำให้ผมรู้ว่า map นี้เนี่ยมันเป็น map สำหรับคนว่างงานหรือว่าไม่มีอะไรทำก็สามารถมาต่อยกำแพงเล่นได้นะเป็นการระบายอารมณ์ได้ดีเลยทีเดียวแบบนี้มาจริงจัง โอ้ แน่นอนว่าถ้าเราต่อยเขาได้ก็มีคนที่ต่อยเราได้เหมือนกันและส่วนในวันนี้ผมโปรเต้คงต้องลาทุกคนไปก่อนละก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยนะเอาไว้เจอกันเมื่อเราเจอกันไปละจุ๊บจุ๊บ